ไซส์นี้กี่โลได้เนี่ย
กิโลเนี่ย
น่าจะโลกว่านะ
เนาะ
อ่ะตั้งระวังตั้ง
น่าจะเกินโล
ไซส์สวยเลยนี่ ไซส์ใหญ่นะดูฝ่ามือยูโร ดูศอก
โอ้วัดหน่อยวัดหน่อยยูโร
ไซส์ศอกดูสิครับนี่
โอ้
แขนมานี้
ยอดเลยเฮีย ใจมากใครบอกใครบอก ใครรู้ว่าเอา
หอมไซส์ศอกครับ
จับ
หอมใหญ่ฮะ เมื่อยยังครับเฮีย
น่าจะ
เอาผมจับกูให้ทำไม เอา หนึ่งสองสาม
ใหญ่ครับ
เอาด้านหลังออก
ขว ดน้ำลองวัดดูสิขวดนี้ เดี๋ยวดูขวดน้ำสิความ
โคกเลยดีกว่า
ขวดคั่ว
ได้ครับได้ครับคุณได้ครับ
ขวด
ติดเป็นสามทางพอดีเลยอ่ะ
เป็นสามทาง
นี่ใส่วางไว้เลยวางไว้
ครับวางนะระวังพ่นน้ำหมากออกมา ใหญ่ครับตัวนี้
นี่ไง โดนก่อน
กิน
ว่าทำไมขวดกระดก ทำไมขวดกระดกเนี่ย ใช่ไหม
ดูรองเท้ายูโรรองเท้ายูโรว่าคู่ใหญ่นะ
รองเท้า
เอารองเท้ายูโร โอ้โหโคกลิตร ขวดเล็ก
ทำไมขวดกระดก
เอาขวดเป๊ปซี่ลิตร เท่ากับขวดเป๊ปซี่ กำลังเล่นอินทรีอยู่ครับ
ปล่อยลงไปอีก